ขอเสียงปรบมือต้อนรับดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ครับ
ร่วมทำบุญกับทางคณะท่านเจ้าภาพด้วยนะคะคุณพ่อน้อยนะคะแล้วก็พี่เมมด้วยนะคะทำบุญกันเยอะๆนะจ๊ะแม่ อยากเป็นนางเอกนางเอกในชีวิตจริง อยากเป็นผู้หญิง ที่พี่รักจริงก็พอ ไม่สวยไม่เด่นก็พร้อมจะเป็นคนรอ ให้พี่มาขอ ไม่ท้อแม้นานเพียงใด มีชายหลายคนหลายคนเข้า มาไม้ปองขอจับขอ จองแต่น้องไม่เคยมองใคร ก็เพราะรักพี่ รักแล้วไม่มีเปลี่ยนไป หมดทั้งหัวใจ มีไว้ให้พี่ คนเดียว
จะมีรางวัลน้ำใจ นะครับก็กราบเรียนเชิญ
ขอเป็น นางเอ
ตอนนี้แจกพระเอกคู่บารมีลงไปพบกับพี่น้องครับ
ก ในหัวใจพี่ ตลอดชาตินี้รักพี่ เด็ดเดียว ชายอื่นเหมือนแสงแม้มาคงเกี่ยวก็จะรักเดียวต่อพี่ ไม่คลาย อยากเป็นนางเอกนางเอกในชีวิตจริง ที่ไม่โดนทิ้ง ให้น้องนั้นต้องเดียวดาย อ้อนวอน นะพี่
นี่แหละครับ
มีน้องคนเดียวได้ไหม
ศาสนาพุทธ
หนึ่งในหัวใจ
ที่พี่น้อง
ให้น้องได้เป็น
นับถือบูชามาโดยตลอด
นางเอ ก
ช่วยกันครับขอบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุข จงปกป้องคุ้มครองพี่น้อง กราบนมัสการด้วยความเคารพครับ
ขอบคุณคุณพ่อนะคะโอ้โหน่ารักมากเลยมีรูปดวงเก้าด้วยเป็นไง <laughs> ขอบคุณค่ะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวัดเจ้าวาด
มีรูปดวงเก้าด้วยน่ารักไหม <laughs> เดี๋ยวบอกให้ตัวเองแล้วกัน
ขอบพระคุณพ่อน้อย
ขอ เป็น นางเอกในหัวใจพี่ ตลอดชาตินี้ รักพี่ เด็ดเดียว ชายอื่นเหมือนแสงแม้มาคงเกี่ยวก็จะรักเดียวต่อพี่ไม่คลาย อยากเป็นนางเอก นางเอกในชีวิตจริง ที่ไม่โดนทิ้ง ให้น้องนั้นต้องเดียวได้ อ้อนวอนนะพี่ มีน้องคนเดียวได้ไหม หนึ่งในหัวใจ ให้น้อง ได้เป็น นางเอก ท่านใดสนใจเพลงดวงเก้าด้านหลังเวทีได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ อีกเพลงไหมคะพ่อ อีกเพลงละคะ <laughs> 3 เพลงเลยเหรอ <laughs> อ่ะ3 เพลงต้องทำบุญกันเรื่อยๆนะ พี่เบลอย่าเพิ่งขึ้นนะคะ สร้างศาลาด้วยกันนะคะ 36,000นะคะ เดี๋ยวพ่อชาญทำ10,000ใช่ไหม <laughs> เพลงอะไรดี หงฟ้าเนาะ เดี๋ยวทำบุญกันเรื่อยๆนะคะ พี่โต๊ดเดินก่อนนะพี่โต๊ด ทำบุญกับดวงเก้าก็ได้นะคะ เดี๋ยวดวงเก้าร่วมทำบุญกับทางคณะท่านเจ้าภาพด้วยนะคะ เสียงแหบแห้งไปบ้างขออภัยด้วยนะ จูบบินโอลา เรือไรหงฟ้า จึงมาเลียบดิน อยู่พรหมินในลายมันสิ้นแค่เพียงพรมแดน ติดกัน อะไร จึงได้ไป เครื่องแม่ เห็นแหวน เห็นแดน กันดารว่าเป็นบ้านเรา ขออีกรอบ ทำบุญเรื่อยๆ เดี๋ยวเราเทสเสียงไปด้วยเลย <laughs> เดี๋ยวร้องอีก5 เพลง ร้องท่อนเดียว5 เที่ยว <laughs> ตาต่ำเลย เจ้าบินออนลา หรือไรหงฟ้า จึงมาเลียบดิน เจ้าอยู่พรหมิน ในเลยมาสิง เพียงพรมแดนติดกัน อะไร จึงไม่ไป เมืองแมนเห็นแกวน เห็นแดน กันดารว่าเป็นบ้านงาม ปราสาทเจ็ดสีล้วนแต่ดี มีล่อใจ ด้วย เหตุไฉน จึงไม่เห็น ฉันความงาม ดินแดน แห่งเรา มีแต่ ระกำขาดไฟ ไรน้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาว หงฟ้า ไม่ ลาบอกเรา หง ด้วยกันสำคัญเกลียดเจ้า มา ถึงนี้ก็ดีที่เรา ส่งพา ที่คุ้ม พอได้ดมกายเจ้า แข็งแรง แล้วเช้า เจ้า ก็คงจากไป เจ้าบินอ่อนลา ก็ช่วยห้องฟ้า เจ้าจนมีแรง เกือกมันตาแข็ง ก็สาดแสวงเที่ยวหา มาให้ ที่ตอนจากลา ไม่เคยว่า เห็นใจ บทเรียน สุดท้ายเป็นกายไม้ ของ ทอง วันนี้กราบขอบคุณท่านคณะเจ้าภาพนะคะขอบคุณคุณพ่อน้อยนะคะขอบคุณพี่วิมด้วยนะคะขอบคุณกำลังใจนะคะทุกๆแรงเชียร์ทุกๆแรงใจที่มาเป็นกำลังใจให้กับดวงเก้าในคืนนี้นะคะ ขาวขึ้นกว่าเด็กๆไหมแม่ เจ้าบินอ่อนลาเขาช่วยห้องฟ้า เจ้าจนมีแรง เพื่อมันตาแทง ก็สอดแสวงยกลามาให้ ที่ปูนจากลา ไม่เคยว่า เห็น ใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกา อย่ามา ของ ทอง ปรบมือสักครั้งสิคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพบการแสดงต่อเลยนะคะ